ทีนี้ เดี๋ยววันนี้นะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนต่อจากการเคลื่อนที่นะครับ ในแนวตรง แนวดิ่ง แล้วก็แนวโค้งเนาะ ก็คือการเคลื่อนที่นะครับแบบวงกลม การเคลื่อนที่แบบวงกลม เช่นเดียวกับการเคลื่อนที่นะครับ แบบแนวดิ่งหรือแนวโค้งเนี่ย หรือไอ้ตัว projectile ที่เราเรียกกันเนี่ย มันก็อาศัยสมการนะครับ จากการเคลื่อนที่แบบแนวเส้นตรงง่ายๆเลยนะครับ เนี่ย สมการการเคลื่อนที่แบบแนวเส้นตรง อย่างที่อาจารย์บอกถ้าพวกเราเนี่ย เข้าใจนะครับไอ้ตัว4สมการสุวัตอะไรของเราเนี่ยที่เรา พากันท่องกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมเนี่ยครับ เราก็จะสามารถเข้าใจตัวสมการการเคลื่อนที่แบบวงกลมได้เลย จะสังเกตดูนะว่า ทุกอย่างเนี่ย คล้ายๆกันนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแค่ความหมายของตัวแปรนะครับ อย่างเราเห็น v ที่เป็นความเร็วใช่ไหมครับ v ที่เป็นความเร็วของการเคลื่อนที่แบบวงกลม เราจะเขียนใหม่ให้เป็นตัว โอเมก้า ความหมายของตัวโอเมก้านะครับ ความหมายของมันก็คือ นี่ โอเมก้าก็คืออัตราเร็วเชิงมุมนะครับของการเคลื่อนที่ มันคืออัตราเร็วเชิงมุม ทุกอย่างนะครับ เวลาเราเปลี่ยนตัวแปรเนี่ย เราจะหาได้โดยการ หารด้วยรัศมีการเคลื่อนที่ เพราะการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนี่ย มันก็คือการเคลื่อนที่คล้ายๆกับดาวเทียมนะครับ คล้ายๆกับดาวเทียมที่มันเคลื่อนที่อ้อมโลก โคจรรอบโลก อันนี้คือการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งสิ่งที่เราเห็นเลยเนี่ย นะครับ มันก็คือตัวรัศมีของการเคลื่อนที่ เนี่ยที่อาจารย์เขียนเป็นตัว R เนี่ย เพราะฉะนั้นเนาะ ความเร็ว ในแนวเส้นตรงเนี่ย ถ้ามันเคลื่อนที่ มันก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วใช่ไหมครับ แต่ในกรณีของวงกลมเนี่ย เราจะพูดว่ามันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วเชิงมุม หรือใช้แทนเป็นตัวโอเมก้านะครับ นี่ตัวโอเมก้า แล้วเช่นเดียวกัน เอ้า แล้วตัว u ล่ะ ความเร็วต้นของมันล่ะ ก็จะเป็นโอเมก้าห้อยศูนย์เฉยๆ แล้วไงอีก ตัวไหนที่เปลี่ยนอีก ก็คือตัว ความเร่งครับ จากที่เราเขียนเป็นตัว a เฉยๆใช่ไหม เราจะเขียนเปลี่ยนให้มันเป็นตัวอัลฟา เดี๋ยวเขียนชื่อให้ อันนี้คือตัวโอเมก้าเนาะ ส่วนโอเมก้าห้อยศูนย์เราก็เรียกโอเมก้าศูนย์นั่นแหละ ส่วนตัวนี้เราเรียกว่าอัลฟา สังเกตดูว่า โอเมก้า0มันหามายังไงทุกคนโอเมก้า0นะครับเขาก็หานะครับโดยการเอาความเร็วต้นเนี่ยมาหารด้วยรัศมี ต่อมา แล้วตัวอัลฟาหรือความเร่งเชิงมุมนะครับที่เราเรียกในกรณีของการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนาะ ความเร่งเชิงมุมนะครับเขาหาโดยการเอาความเร่ง ในการเคลื่อนที่แบบ เส้นตรงหรือแนวราบนั่นแหละมาหารด้วยรัศมีเหมือนกัน ตัวสุดท้ายที่มันมีการเปลี่ยนนะครับก็คือตัว เซตา หรือตัว S นะครับ ก็คือระยะในการเคลื่อนที่เนาะ แบบเส้นตรงเนี่ย ถ้ากรณีของ วงกลมนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นตัวเซตานะครับ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัวเซตา จะสังเกตดูว่านะครับทุกตัวเนี่ย มันจะหารด้วยนะครับรัศมีเสมอ ให้ทุกคนเข้าใจเลย แล้วก็มองภาพง่ายๆนะครับว่าการเคลื่อนที่แบบวงกลมมันก็คือเคลื่อนที่เป็นวงกลม พอเป็นวงกลมใช่ไหมมันก็ต้องมีจุดตรงกลางหรือจุดศูนย์กลาง การที่มันมีจุดศูนย์กลางแล้วก็มีการเคลื่อนที่อ้อมจุดศูนย์กลางเนี่ยเราก็จะเห็นระยะที่เราพูดก็คือรัศมีของมัน รัศมีการเคลื่อนที่ที่มันอ้อมอย่างนี้นะครับ ส่วนในตัวของสมการอย่างที่อาจารย์ให้พวกเราทำควิซเนาะเขียนลงไป4สมการหลักที่ใช้นะครับ ก็คือตามนี้เลย วิธีการคิดก็คิดคล้ายๆกับการเคลื่อนที่ในแนวตรงเลยนะครับหรือแนวดิ่ง เนาะ ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์พาดูลักษณะตัวอย่างก่อนเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับการเคลื่อนที่แบบวงกลมเนาะสมมุติ มันมีล้อ รถอันนึงเนี่ยมันหมุนนะครับจากจุดหยุดนิ่ง นะครับ จนมีความเร็วนะครับ ความเร็วเชิงมุมนะครับ ก็คือตัวโอเมก้าเนาะ หน่วยจะเปลี่ยนนะครับสังเกตดู ตอนแรกนะครับถ้าเป็น v ใช่ไหมหน่วยของ v มันก็คือ เมตรต่อวินาที แต่พอเปลี่ยนนะครับจากเส้นตรงให้เป็นการเคลื่อนที่แบบวงกลม ตัวเมตรของเราเราจะคิดนะครับ เป็นตัวเรเดียน ก็คือ RAD เนาะเรเดียนก็คือช่วง นะครับระยะที่มันเคลื่อนที่แบบวงกลมนั่นแหละตัวเรเดียน โจทย์เขาบอกว่าไง ล้อนะครับหมุนจากจุดหยุดนิ่งจุดหยุดนิ่ง มันก็คือโอเมก้าศูนย์ ต่อมา มันเคลื่อนที่นะครับ ด้วยความเร็วเชิงมุม ความเร็วเชิงมุมหรืออัตราเร็วเชิงมุมเราใช้เป็นตัวโอเมก้าเฉยๆภายในเวลา 6 วินาที เขาให้หาอะไรครับเขาให้หาความเร่งเชิงมุมความเร่งเชิงมุมหรือตัว อัลฟาเนาะ ในความหมายของเขาก็คือตัวอัลฟานะครับ ทีนี้ เราคิดง่ายๆเรานึกถึงไอ้ตัวสุวัตเลยก็ได้อะ ที่เราท่องกันมา ถ้าเปลี่ยนนะครับ S ก็จะกลายเป็นตัวเซตา U ก็คือโอเมก้า0 V นะครับก็คือโอเมก้าเฉยๆ A ก็คืออัลฟา ส่วน T ก็คือ T เหมือนเดิม อันนี้คือ ทริคง่ายๆนะครับให้เรา หาวิธีจำง่ายๆเนาะ โจทย์เขาต้องการให้เราหาตัว อัลฟาครับก็คือตัวนี้ หลักในการคิดเราก็นึกถึงสมการการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงง่ายๆเลย สมการไหน นะครับที่มันมีตัวอัลฟาอยู่ในสมการ และเราสามารถรู้นะครับค่า อัตราเร็วแล้ว รู้ความเร็วต้นของมันแล้วรู้เวลาของมันแล้ว ที่อาจารย์ยกมาก็คือสมการนี้เลยเนาะโอเมก้าเท่ากับ โอเมก้า0นะครับบวกอัลฟาคูณกับ t ถ้ามองกลับไป โอเมก้าตัวนี้เนาะมันก็คือ v เท่ากับ u บวก at มันคืออันเดียวกันนะครับกับการเคลื่อนที่ในเส้นตรง ทีนี้เราแทนค่าทุกอย่างที่เรารู้ลงไปครับ เรารู้อะไรบ้าง เราก็แทนค่าลงไปเนาะ ฝั่งนี้36เขียนตก ความเร็วเชิงมุมเริ่มต้นนะครับมีค่าเป็น0เนาะเพราะมันเริ่มเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งคำว่าจุดหยุดนิ่งหรือจุดเริ่มต้นนะครับให้เราเข้าใจเลยว่าความเร็วนะครับ แม้จะเป็นกรณีของเส้นตรง ความเร็วต้นของมันก็จะเป็น0เช่นเดียวกัน แนวดิ่งความเร็วต้นก็จะเป็น0เหมือนกัน และการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับ ความเร็วเชิงมุมเริ่มต้นเนาะโจทย์เขาก็บอกแล้วว่ามันมีค่าเป็น0หน่วยก็คือ เรเดียนต่อวินาที ทีนี้เราแทนค่าทุกอย่างที่เรารู้ลงไปครับ สิ่งที่เรารู้ v เรารู้ v หรือตัวโอเมก้าหรืออัตราเร็วเชิงมุม อาจารย์ใช้ตัวโอเมก้าเลยนะจะไม่พูดถึง v แล้วนะ แทนค่าลงไปมันคือ36เรเดียนต่อวินาที โอเมก้า0ของเราหรืออัตราเร็วเชิงมุมเริ่มต้นนะครับมีค่าเป็น0ก็ตัดทิ้งไปได้ อัลฟาคือสิ่งที่เราต้องการหาเวลาคือสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ สุดท้ายแค่ย้ายข้างครับ เราต้องการอยากรู้อัลฟาก็ให้อัลฟามันอยู่ข้างเดียว เพราะฉะนั้นคุณย้ายข้างเลย ถ้าสมการนี้ถ้าเขียนอีกมันจะได้เป็น 36 เท่ากับอัลฟาคูณอยู่กับ 6 เอา 6 อันนี้นะครับมันคูณอยู่กับอัลฟาอยู่ หน้าที่เราก็คือย้าย 6 ให้มันลงมาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็เลยเปลี่ยนออกมาอยู่ในรูปของการหารนะครับ เป็น 36 หาร 6 เท่ากับ 6 หน่วยก็คือเรเดียนต่อวินาทีกำลังสอง ถ้ามองกลับไปตัวอัลฟาตัว A เฉยๆเนาะความเร่งเฉยๆ หน่วยมันจะเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง อัลฟาหน่วยมันก็จะเป็นเรเดียนต่อวินาทีกำลังสอง อันนี้อย่าสับสนเรื่องหน่วยนะครับ ต่อมา พอเรารู้ความเร่งเชิงมุมแล้ว สิ่งที่โจทย์เขาอยากรู้อีกนะครับ ก็คือมุมที่มันเนี่ยกวดไปได้ทั้งหมด หรือพูดง่ายๆ ระยะที่มันเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าเรามองในกรณีที่เป็นเส้นตรงนะครับ เพราะฉะนั้นคือตัวอะไร มันก็คือตัวเซตานั่นแหละ หรือ S ในทางเส้นตรง ในความหมายของมันเนาะ ทีนี้เราก็คิดกลับไปเหมือนเดิมครับว่าเขาต้องการรู้ตัวเซตาเขาต้องการรู้เซตาแล้วมีตัวแปรไหนที่เรารู้บ้างในโจทย์นี้ อย่างแรกเรารู้นะครับ อัตราเร็วเชิงมุม เรารู้ อัตราเร็วเชิงมุมเริ่มต้นเราก็รู้ อัลฟาเรารู้เพราะเราเพิ่งหาเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นสมการที่เหมาะที่สุดก็คือตัวสมการนี้ครับ สุดท้ายแทนค่าทุกอย่างลงไปเนาะ อันนี้อาจารย์ตัดเป็น0มันก็จะเหลือในเทอมอย่างนี้นะ อาจารย์ย้ายอันนี้นะครับ2อัลฟาเนี่ย ย้ายให้มันมาหารกับตัวโอเมก้ากำลังสองเนาะ อย่าสับสนนะครับ ย้ายมาหารสุดท้ายแทนค่าทุกอย่างครับ คำตอบที่ได้ออกมาก็คือ 108 เรเดียน